สิบเอาอ่ะ
ชิ้นละเก้าสิบเลยครับ
ครับเก้าสิบ
อันนี้บริเวณหู
ในเมื่อบาทนะห้อง
อันนี้บริเวณแก้ม
เก้าสิบพี่สองชิ้นร้อยหกเลย หมูเดพี่นี่ สองชิ้นร้อยหก กินไม่หมดใช่ไหม <laughs> คนเดียวแค่ชิ้นเดียวก็พอพี่
มีไหมคะหยิบกล่องเลือกได้เลยค่ะสิบชิ้นแถมหนึ่งชิ้นจ้า ซูชิไหมจ้าแวะเลือกก่อนได้จ้า
เก้าสิบเลยครับ
ผมเอาหูนะครับ
ที่เอาหูเอาแข็งเอานิ่มเอากลางครับ
เอา เอากลาง
กลางเนาะ นะ
ซูชิไหมคะแวะเลือกก่อนได้นะคะ สิบชิ้นแถมหนึ่งชิ้นจ้า
กลางกลางไป
วาซาบิไหมคะ แปดสิบชิ้นเลยค่ะเอาอะไร
จ้าวางเลยครับ แป๊บนึงนะจ๊ะ ตาแกะกระดูกแป๊บนึง
เจ็ดสิบเก้าบาทค่ะ
เก้าสิบครับสองชิ้นร้อยหกได้
ซูชิไหมจ้าแวะเลือกก่อนได้จ้า วาซาบิด้วยเนาะ
ได้ครับเอาแข็งเอานิ่มเอากลางป๋า เอาแข็งเอานิ่มเอากลาง มันมีแข็งมีนิ่มมีกลางนะ ป๋าป๋าต้องบอกผมอยากได้กิน นิ่มๆเนาะสองชิ้นหั่นรวมกันหรือแยกถุงครับ
ซูชิไหมคะแวะเลือกก่อนได้ค่ะ
รวมเลยเนาะโอเคครับน้องจะได้เลือกให้ มันมีแข็งมีนิ่มมีกลางบางคนก็กินนิ่มบางคนก็กินแข็ง บางคนก็กินกลางๆมันอยู่ที่คนชอบ